พร้อมไหม
ไอ้เฮียกำลังเพลินเลยไอ้สัตว์ กำลังดูแม่งถล่มกันมันเลยไอ้เฮีย แฟมหลักไม่ได้ปิดนะครับแฟมหลักก็ยังอยู่ครับมีการจัดแข่งตลอดนะครับแฟมหลักยังอยู่นะ แฟมหลักกับแฟมยูมันเป็นแค่เครือเดียวกันมันไม่ใช่
บูมาบู
มันไม่ใช่
พี่ปันเลือกเลย
ประเทศที่สามารถย้ายได้นะ เอาแล้วตอนนี้เป็นทางฝั่งของ อ่าครอบครัว นะครับในค่ำคืนนี้นะครอบครัวนะจะเป็นแนวของครอบครัวแล้วเพราะว่า แก๊งต่างๆ
แล้วแต่
นะครับที่
ได้หมด
แข่งไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้ว กำลังจะไปถูกแข่งอีกทีเมื่อวันวันที่สิบสี่เป็นต้นไปอะไรประมาณนั้น
อ๋อที่เหลือที่โล่งๆได้หมดแล้ว
นะครับผม
ค่ายทหารน่ะบินล่างเททราย
สิบสี่เป็นต้นไปจะเป็นพวกแก๊ง ตอนนี้ก็จะเป็นพวกไอ้นี่ละฮะเป็นครอบครัว อย่างอย่าลืมครับเราเราไม่ได้แข่งแค่แก๊งอย่างเดียวนะครับครอบครัว เราก็แข่งนะครับผมแล้วมีครอบครัวที่แฟมหลักกับแฟมยูเนี่ยเยอะมาก เป็นร้อยๆครับเป็นร้อยๆครอบครัวครับ ก็มาเฟ้นหาว่าใครคือสุดยอดครอบครัวที่แข็งแกร่งที่สุด
สนามบินล่าง
คว้าชัยชนะที่สุด นะครับชิงเงินรางวัลรวมกว่า หกหมื่น บาทนะ อืม นะครับ ก็มารอลุ้นกัน เอาละฮะแล้วได้เป็นแมปของสนามบินล่างฮะ สนามบินล่างนะครับผม เป็นทางฝั่งของ DNV ฮะกับ ครอบครัวที่มีชื่อ S นะครับผมอันนี้พี่ก็ไม่รู้ชื่อเต็มเหมือนเหมือนกันนะครอบครัวเยอะมากจริงๆเราไม่สามารถที่จะแบบ ถ่ายทอดสดได้ครบทุกคู่ได้นะย้ำนะครับเราก็ถ่ายแค่เฉพาะคู่ที่ พี่ว่างอะเอาแค่นี้ดีกว่า ถ้ากูว่างกูก็มาถ่ายกูก็มาถ่ายให้ดูครับว่าเออมันมีครอบครัวแข่งนะมันมีแก๊งแข่งนะอะไรอย่างเงี้ย แต่การเล่นครอบครัวนี่มันจะไวนะเพราะคนมันน้อยครับมันมีกันแค่สอง สี่ หก เจ็ดคนฝั่งละเจ็ดคน ไม่มีปืน ไม่เหมือนแก๊งแก๊งมีปืน ครอบครัวไม่มีปืน แต่ใช่ว่าแข่งไม่ได้นะแข่งได้ครับแข่งได้ปกติครับและนี่ฮะเอาแล้วครับเปิดกันเลยดูง่ายดูง่ายครับ <laughs> ดูง่ายล้มกันง่ายตายกันไวแข่งจบไวแน่นอน ผมบอกเลยอารมณ์เหมือนเดิมพันอะ แล้วทางฝั่งแดงก็ DNV โอ้โหชุดนี้เหมือนว่าจะเยอะกว่านะแล้วฝั่งสีส้มเหมือนจะกันบ้านตัวเองเหมือนจะกันบ้านตัวเองเหมือนจะกันบ้านตัวเองแล้วฝั่งนี้บุกเข้ามาสามคนอุ้ยแล้วเป็นมีดหมดเลย เป็นมีดหมดเลยเอาเอาแล้วฮะจังหวะนี้ มีกักศพด้วยเอ้ยมีกักศพด้วยนะนี่ฮะเอาแล้วฝั่งส้มหายไปสองฮะตอนนี้สกอร์เหลือแค่สี่ต่อหกเท่านั้นสี่ต่อหกเท่านั้นเล่นกันแบบน่ารักตะมูตะมิ น่ารักตะมูตะมินี่มีตัวกันบ้านหนึ่งคนครับเฮ้ยมีตัวกันบ้านหนึ่งคนนะมีวิ่งทะลุมาแล้ว หยิบเพื่อนมาชุบ หยิบเพื่อนมาชุบเอาแล้วสีส้มบุกมาแล้วแล้วตอนนี้ห้าต่อสี่อุ้ยแล้วเหมือนว่าสีส้มบ้านตัวเองจะแตกแล้วแล้วเหมือนว่าแลกบ้านกันนะคนนี้คนเดียวฮะตรงนี้ทางฝั่ง ดี เอ็น วี คนเดียวป้องกันบ้านแต่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวจริงๆฮะ ตายไปเลยฮะ โอ้โหแล้วดูฮะตอนนี้กลายเป็นสามต่อหกเลยแล้วฝั่งหมีฮะหมีน้อยฮะหมีน้อย <coughs> อนุบาลหมีน้อย อ๋อฮะ อ๋อ โอเคครับแล้วเรียบร้อยเลยฮะ <coughs> เดี๋ยวพี่ผมเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดไอ้เรื่องนึงรายชื่อให้ดู ไอ้เหี้ยไม่มีรายชื่อกูก็ไม่รู้แม่งเป็นใครเลย เอา เอา เหม็นแม่งโชว์เลยวะ เอา แม่งไม่โชว์ว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เอาแล้วบ้างไปไปปิดไอ้นี่อีก no clip enable มาอีกแล้วครับเอาละฮะไม่เห็นแล้วฮะว่าตัวเลขข้างบนมีใครบ้างแต่ให้เอามาแล้วฮะเอาโอเครายชื่อมาแล้วครับ เอฟ เอ็ม พี ดี ไอ้เดี๋ยวนั้นมันตำรวจดิใช่ไหมเนี่ย Police Department เนี่ย เอาแล้ว ดี เอ็น วาย โอ้โห ดี เอ็น วาย อ๋อ ดี เอ็น วาย ฝั่งนี้ฮะ ดี เอ็น วาย ดี เอ็น วาย ฝั่งเสื้อสีส้มมาแล้วดูหุ้ยเฮ้ยตำรวจเหรอเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไวมากเฮ้ยไวมากเหลือคนเดียว ฮะ เหลือคนเดียวเอาแล้วกลับมาเป็นสองคนเฉยเลยฮะถ้าฟื้นกลับมาได้นี่ถือว่าพีคปาฏิหาริย์นะปาฏิหาริย์เลยนะ โอเค โอเคครับผม จบครับผม โอเคครับได้และผู้ชนะได้แก่ทาง เอฟ เอ็ม พี ดี ครับฝั่งตำรวจของทาง Familie City นั่นเองนะครับผมโอ้โหยินดีด้วยฮะยินดีด้วย สัตว์ สัตว์เอ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยไวชิบหาย ไวเกิน แก๊งว่าเร็วเลยใช่ปะ เจอครอบครัวแม่งเร็วกว่า โอเคพี่แต่แฟมหลักอย่างเปื่อยอ่ะเอา มันเปื่อยเพราะว่าเองมีอาวุธหมดแล้วนี่ถูกต้องไหมล่ะ มึงลองไม่มีอาวุธดิ มึงก็ไม่เปื่อยหรอก มึงเล่นมานานแล้วไม่แปลกครับน้องมันต้องเปื่อยอยู่แล้ว คนเราอะไม่มีหรอกคนเราจะสนุกตลอดเวลาถูกต้องปะไม่มีหรอก ขอดูข่าวก่อนนะ
ไปไปไป